สวัสดีครับ เคยคิดกันเล่น ๆ ไหมครับว่า ถ้าเทคโนโลยีเข้ามา มันจะเปลี่ยนโลกกาแฟของไทยเราไปได้ขนาดไหน วันนี้นะครับ เราจะมาเจาะลึกแผนธุรกิจที่ต้องบอกว่าทะเยอทะยานมาก ๆ เลย ที่จะมาปฏิวัติวงการนี้กัน ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึง Rose Coffee SuperApp ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ จะเป็นยังไงถ้าเมล็ดกาแฟทุกๆ เมล็ดเนี่ย มันเล่าเรื่องของตัวเองได้ โอ้โห คำถามนี้เนี่ยแหละครับ คือหัวใจสำคัญของโปรเจกต์ที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เลย เอาละครับสำหรับสิ่งที่เราจะมาไล่เรียงกันดูในวันนี้ ก็มีตั้งแต่ความท้าทายของวงการกาแฟในบ้านเราตอนนี้คืออะไร แล้วทางออกด้วยเทคโนโลยีคืออะไร โครงสร้างเบื้องหลังเป็นแบบไหน แผนธุรกิจเป็นยังไง และที่สำคัญที่สุดเลย อนาคตของกาแฟไทยจะเป็นไปในทิศทางไหน โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย ความท้าทายของอุตสาหกรรมที่มันยังไม่เชื่อมโยงกันเท่าที่ควร เรามาดูกันดีกว่าครับว่าปัญหาเชิงโครงสร้างจริง ๆ ที่วงการกาแฟไทยเราเจออยู่เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ต้องบอกแบบนี้ก่อนเลยนะครับว่านี่ไม่ใช่ตลาดเล็ก ๆ เลยนะ เพราะมูลค่าตลาดกาแฟในไทยเนี่ยสูงถึง1แสนล้านบาท ใช่ครับฟังไม่ผิด1แสนล้าน ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเรา มันบอกว่ามีโอกาสมหาศาลเลยครับที่ซ่อนอยู่ตรงนี้ และพอตลาดมันใหญ่ขนาดนี้ ปัญหาที่ฉุดรั้งวงการนี้อยู่ มันก็มีเหมือนกันครับ ลองนึกภาพตามนะครับ พอ supply chain มันกระจัดกระจายต่างคนต่างทำใช่ไหมครับ การเข้าถึงข้อมูลหรือเทคโนโลยีมันก็มีจำกัด ทีนี้พอเป็นแบบนี้ต้นทุนมันก็สูงขึ้น และสุดท้ายเป็นไงครับ ก็เกิดการแข่งขันตัดราคากันเองแบบสเปะสปะ ทั้งหมดนี้แหละครับ คืออุปสรรคชิ้นใหญ่เลยที่ทำให้การเติบโตมันไปได้ไม่สุด พอเห็นปัญหาแล้ว ทีนี้เรามาดูทางออกที่เขานำเสนอกันบ้างดีกว่า นั่นก็คือการสร้างสิ่งที่เรียกว่า Digital Ecosystem หรือระบบนิเวศดิจิทัลขึ้นมา ผ่านเจ้า Rose Coffee SuperApp นี่แหละครับ แล้วไอ้เจ้า Super App Ecosystem ที่ว่าเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆเลยนะครับ คือการยกทุกอย่างที่คนในวงการกาแฟต้องใช้เนี่ย มารวมไว้ในแอปเดียวจบเลย ไม่ต้องสลับแอปไปมาให้วุ่นวายอีกแล้ว เพราะในนี้มันจะมีครบเลยครับ ทั้งเครื่องมือทำธุรกิจ ตลาดสำหรับซื้อขายของ ชุมชนคนกาแฟแล้วก็เป็นแหล่งความรู้ด้วย ทั้งหมดนี้ทำมาเพื่อคนกาแฟไทยโดยเฉพาะเลย เป้าหมายของโปรเจกต์นี้นะครับ ต้องบอกว่ามันยิ่งใหญ่มาก คือเขาไม่ได้มองแค่การสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาตัวหนึ่งนะ แต่เขาต้องการจะยกระดับทั้งวงการกาแฟเลย ตั้งแต่การพัฒนาทักษะให้คนเก่งขึ้น ไปจนถึงการสร้างรายได้ที่ยั่งยืน สร้างชุมชนให้แข็งแกร่ง ส่งเสริมความโปร่งใส คือทำทั้งหมดเนี้ยก็เพื่อผลักดันให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ ในวงการกาแฟของไทยเราให้ได้ครับ โอเค ทีนี้เรามาดูเบื้องหลังกันบ้างดีกว่า ว่าในทางเทคนิคแล้วเนี่ยเขาวางโครงสร้างไว้ยังไง ซึ่งสถาปัตยกรรมที่เขาใช้เนี่ยมันมีชื่อเรียกว่า Hub and Spoke ครับ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ นะครับ ลองนึกภาพสถานีรถไฟอย่างหัวลำโพงนั่นแหละครับ คือ hub หรือศูนย์กลาง แล้วมันก็จะมีรางรถไฟที่แยกออกไปตามสายต่างๆ ทั่วประเทศใช่ไหมครับ ไอ้รางพวกนั้นน่ะก็คือ spoke ในแอปนี้ก็เหมือนกันเลยครับ แต่ละ spoke ก็คือบริการย่อยๆ ที่เฉพาะทางลงไปอีก อย่างเช่น Cafe Connect ที่ทำมาเพื่อร้านกาแฟโดยตรง หรือ Beans Explorer สำหรับคนที่อยากหาเมล็ดกาแฟ ซึ่งโมเดลแบบนี้มันดียังไงก็คือ มันทำให้การเพิ่มบริการใหม่ๆ ในอนาคตเนี่ยทำได้ง่ายมากๆเลยครับ สไลด์นี้สรุปภาพให้เราเห็นได้ชัดเจนมากๆเลยครับ คือจากเดิมที่ทุกอย่างมันกระจัดกระจาย เดี๋ยวต้องไปดูในแอปนู้น เดี๋ยวต้องไปหากลุ่มใน Facebook เดี๋ยวต้องไปเข้าเว็บนั้น คือมันจะถูกรวบเข้ามาอยู่ในที่ที่เดียวเลยครับ กลายเป็นระบบนิเวศเดียวที่เชื่อมโยงทุกคนเข้าไว้ด้วยกัน ตั้งแต่ต้นน้ำอย่างคนปลูก คนคั่ว คนชง ไปจนถึงปลายน้ำอย่างคนดื่มกาแฟเลยครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ที่มันล้ำไปกว่านั้นอีกก็คือ ในอนาคตเนี่ยเขาจะเอาสิ่งที่เรียกว่า Agentic AI เข้ามาช่วยด้วย ฟังดูอาจจะยากนะครับ แต่มันเหมือนกับว่าเรามีผู้ช่วยส่วนตัวอัจฉริยะ ที่คอยทำงานให้เราแบบอัตโนมัติเลย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าร้านกาแฟร้านหนึ่งกำลังอยากได้เมล็ดกาแฟแบบ A เจ้าระบบนี้มันก็จะไปหาโรงคั่วที่ดีที่สุดให้ทันทีเลย หรือถ้าฝั่งเกษตรกรมีผลผลิตล็อตใหม่ออกมา มันก็จะช่วยหาผู้ซื้อที่ใช่ให้เลยครับ โห สะดวกมาก เอาละครับ ทีนี้เราจะพักเรื่องเทคโนโลยีไว้แป๊บหนึ่ง แล้วมาดูเรื่องที่จับต้องได้มากขึ้นกัน นั่นก็คือแผนธุรกิจ ตั้งแต่แผนการดำเนินงาน ไปจนถึงเรื่องตัวเลขทางการเงินกันเลยครับ นี่คือไทม์ไลน์คร่าวๆของเขานะครับ คือตอนเนี้ยเขามีตัวต้นแบบที่ใช้งานได้แล้ว ในอีกประมาณ 12-18 เดือนข้างหน้า หรือปีถึงปีครึ่งเนี่ย เราน่าจะได้เห็นเวอร์ชันแรกที่เรียกว่า MVP หรือ Minimum Viable Product ออกมาให้ได้ลองใช้กัน จากนั้นในช่วงปีที่ 2 ถึงปีที่ 3 ก็จะเปิดตัวเต็มรูปแบบแล้วก็ขยายตลาดเลย และที่น่าสนใจมากๆ คือ เขาคาดการณ์ว่าจะสามารถเริ่มทำกำไรได้ตั้งแต่ปีที่ 5 เป็นต้นไปครับ และแน่นอนครับ การที่จะทำให้แพลตฟอร์มเต็มรูปแบบนี้เกิดขึ้นได้จริงเนี่ย โครงการนี้ต้องการเงินลงทุนในรอบเริ่มต้น หรือที่เรียกว่า Seed Funding ทั้งหมด 10 ล้านบาทครับ แล้วคำถามคือเงิน 10 ล้านนี้จะเอาไปทำอะไรบ้าง ก็จะเห็นตามนี้เลยครับว่า ส่วนที่ใหญ่ที่สุดเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ คือ 40%เนี่ยเขาทุ่มไปกับการพัฒนาแพลตฟอร์มให้มันดีที่สุด ซึ่งก็สมเหตุสมผลมากๆนะครับ รองลงมาก็คือเรื่องการตลาดและการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็การขยายทีมงานเพื่อรองรับการเติบโตในอนาคตครับ ทีนี้มาดูตัวเลขที่ฝั่งนักลงทุนน่าจะอยากเห็นกันบ้าง จากการคาดการณ์นะครับ เขาบอกว่าจะใช้เวลาคืนทุนประมาณ 3.68 ปี ก็คือ 3 ปีกว่าๆ และมีอัตราผลตอบแทนภายในหรือที่เรียกกันว่า IRR ในช่วง 5 ปีเนี่ยสูงถึง 26% ซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวเลขระดับนี้ถือว่าน่าดึงดูดมากๆนะครับสำหรับการลงทุนในธุรกิจสายเทคโนโลยี และที่น่าจะทำให้ตาโตกันเลยก็คือตัวเลขนี้ครับ จากเงินลงทุนเริ่มต้นแค่ 10 ล้านบาท เขาคาดการณ์ว่าในอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ยมูลค่าของกิจการอาจจะพุ่งไปแตะระดับ 250 ถึง 375 ล้านบาทเลยทีเดียว โอ้โห มันสะท้อนเห็นถึงศักยภาพในการเติบโตที่มหาศาลมากๆเลยครับ เอาละครับ พอเห็นเรื่องตัวเลขแล้ว เราลองมามองในมุมที่กว้างขึ้นกันบ้างดีกว่า ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ใครกันที่จะได้ประโยชน์จากซูเปอร์แอปตัวนี้ และมันจะส่งผลกระทบต่อภาพรวมของอุตสาหกรรมกาแฟไทยเรายังไงบ้าง คือหัวใจสำคัญของแอปนี้เลยนะครับ คือการสร้างประโยชน์ให้กับทุกคนในวงจรของกาแฟเลย ไล่มาตั้งแต่เกษตรกรที่จะมีข้อมูลที่ดีขึ้น มีช่องทางขายตรงได้ ส่งต่อไปที่โรงคั่วก็จะเข้าถึงลูกค้าได้กว้างขึ้น มาถึงฝั่งร้านกาแฟก็จะมีเครื่องมือฉลาดๆมาช่วยจัดการร้าน และสุดท้ายเลยครับ คือผู้บริโภคอย่างเราๆ ก็จะสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ว่ากาแฟแก้วนี้มาจากไหน แถมยังค้นหารสชาติที่ตัวเองชอบได้ง่ายขึ้นด้วยครับ และนี่อาจจะเป็นพันธกิจที่ผมว่ามันทรงพลังที่สุดของโปรเจกต์นี้เลยนะครับ นั่นก็คือความตั้งใจที่จะสร้างอธิปไตยทางดิจิทัล ให้กับวงการกาแฟไทย คำนี้มันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าเราจะมีแพลตฟอร์มที่เป็นของคนไทยเอง ที่เข้าใจคนไทยจริง ๆ โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาเทคโนโลยีหรือว่าแอปพลิเคชันจากต่างชาติอีกต่อไปครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ก็อยากจะขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่น่าคิดมากๆเลยว่า แอปพลิเคชันเพียงแอปเดียวเนี่ย มันจะสามารถพลิกโฉมหน้าอุตสาหกรรมของทั้งประเทศได้จริง ๆ หรือเปล่า นี่แหละครับ คือทั้งความท้าทายและวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่มากๆของ Rose Coffee SuperApp